สวัสดีค่ะ เรามาพบกันอีกหน่วยล่างที่เคยเข้านะคะ สูตรนี้จะเป็นสูตรเก่านะคะ สูตรเก่าที่เคยเข้าสูตรนี้นะคะ ที่ช้างเคยพูดว่าท่านผู้ชมถูกสูตรนี้มาทางหลายงวดแล้วนะคะ สูตรนี้นะคะ แล้วก็งวดที่แล้วจะเป็นตรงนี้นะคะ ก็เข้าที่หลักหน่วยนี้ยังมาตามที่เราพูดอยู่นะคะ เขาจะออก14เนาะ14เดี๋ยวเราค่อยมาพบกันอีกอะไรสองตัวล่างตรงนะคะอีกสูตรนะท่านผู้ชม เดี๋ยวอันนี้พี่ช้างจะเอาให้ดู10บนอีกสูตรแล้วก็100บนนะคะในคลิปเดียวกันนะ จะเป็น5นะ5 5แล้วก็7นะคะก็เป็น1นะคะก็เป็นลงท้ายเลข7นะท่านผู้ชมเอา7มาวางนะคะ7 8 9นะ ในนี้ต้องมี ไม่หน่วยก็10นะคะไม่หน่วยก็10นะพี่ช้างคิดว่านะคะ ประมาณนี้หรือเปล่านะ ความชอบส่วนตัวนะคะ ส่วนตัวนะคะแล้วแต่ท่านผู้ชมที่จะชอบตัวไหนก็เลือกเอาตัวนั้นก็ได้หรือว่าค่อยเอาไปเทียบชนกับสูตรอื่นๆก่อนก็แล้วแต่นะคะ มาดูอีกคลิปหนึ่งนะคะ พี่ช้างก็ว่าจะเอา LINE ID ลงให้ท่านผู้ชมบางท่านก็อาจจะอยากจะคุย เป็นการส่วนตัวเนาะบางท่านนะคะบางท่านที่ ท่านที่ พูดยังไงดี บางท่านก็เป็นคนดังนะคะทักมาแล้วแต่พี่ช้างยังไม่ทันอ่านนะคะแต่ว่าก็ลบออกไปนะคะท่านก็อาจจะไม่อยากให้ใครเห็นไม่อยากให้ใครรู้นะคะเดี๋ยวพี่ช้างก็จะลงไลน์ เป็นส่วนตัวให้ท่านผู้ชมได้สอบถามได้นะคะ เดี๋ยวจะไปทำไลน์ ID สักนิดหนึ่งนะคะประมาณวันพุธนี้หรือเปล่านะคะ อาจจะเป็นงวดนี้จะเป็นหลักสิบหลักสิบบนของเราที่สูตรนี้ก็เข้าอยู่นะคะ จะเป็น9นะคะ9เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวงวดต่อไปเรามาดูงวดต่อไป จะเป็น4 1แล้วก็6 2นะคะ ก็เป็น4นะท่านผู้ชม ก็เป็นเลข4อย่างนี้นะคะเอา4มาวางก่อนนะคะ โอ้เหมือนเก่าเลยเหมือนเดิมเลยนะคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมคิดว่ามีหรือเปล่านะคะหลักสิบบนของเรานะแต่ก็ต้องระวังนิดหนึ่งชนกับเลขดับทั้งนั้นเลยนะคะแต่ก็เลข9นี่ก็มีชนกันบ้างที่เราไปคำนวณสูตรเก่านั้นสูตรที่เคยชนกันนั้นแต่เขาชนกันเลข9นะคะไม่แน่ใจว่าจะกลับมาหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวมาดูหลักร้อยบนกันค่ะ หลักร้อยบนสูตรอันนี้ ก็ยังเข้าอยู่นะคะ หลักร้อยบนสูตรนี้ ออกกันเลยนะออก9เป็นแบบนี้นะคะ ออกทั้งหลักสิบด้วยออกหน่วยด้วยนะคะท่านผู้ชม มีสูตรนี้เดี๋ยวเราค่อยมาเทียบชนดูนะคะสูตรที่หลักร้อยบนที่เขาเข้านั้นมันมีประมาณ สูตรที่หลุดก็มีนะคะ เรามาดูงวดนี้กันค่ะเลข5นะ เอา5เอา6นะคะเอา5เอา6เอาบวก1อย่างนี้แต่เขามาชนกับสูตรนี้นะท่านผู้ชม นะอันนี้ก็จะเป็นหลักร้อยบนใช่ไหมคะ สูตรนี้นะ นี่ ชนกัน2ตัวนี้เลยนะคะแต่ไม่แน่ใจนะคะชนกัน2ตัวนี้ สูตรก่อนหน้านั้น ที่หลักร้อยบนของเราที่ผ่านไปนั้นนะนี่เขาเข้า หลักหน่วยนะคะเข้าหลักหน่วยเขาไม่ได้เข้าหลักร้อยเลยนะคะ ที่สูตรที่ผ่านไปนะเข้าแต่ตรงนี้นะคะเข้าตรงนี้ถือซะว่าหลุดไปแต่ว่าหลักร้อยบนของเราที่งวดที่แล้วที่ช้างบอกว่าเขายังเข้าอยู่นะเป็นว่าเขาหลุดไปหลักหน่วยเลยนะคะหลุดไปหลักหน่วยเลยงวดนี้นะ เสียดายเนาะ แต่ก็ถ้าหลุดแบบนี้ก็ จะไม่เอามาคำนวณแล้วนะคะก็เข้าที่ตรงนี้แต่ไม่ได้เข้าหลักร้อยบนนะ อย่างเช่นตัวนี้ก็ไปหลักหน่วยเห็นไหมคะไปหลักหน่วยนะเสียดาย หลุดไปหลายสูตรเลยท่านผู้ชม เข้าหลักหน่วยนี้ ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวเรามาดูอีก โซนตัวนี้นะท่านผู้ชมโซนอันนี้ก็ เข้าตัวชนนี้เห็นไหมคะเข้าตัวชน นะ เข้าตัวนี้ถ้าหากว่า ไม่เข้าแบบนี้เราก็ต้องเอาตัวชนนะคะเอาตัวชนตัวที่ชนกันไว้นะเราต้องเอาเผื่อหลายๆอย่างนิดหนึ่งนะอันนี้ก็พี่ช้างก็ปรับสูตรแล้วนะ เพราะว่าเขายังเข้าอยู่เดี๋ยวพี่ช้างเข้าอยู่เพียงแต่ว่ามีแค่หลัก เลข9เองนะคะพี่ช้างก็เอาสูตรที่อันใหม่ที่จะมาประกบอันนี้แล้วนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะมาลงให้นะคะก็ขอให้ท่านผู้ชมจงโชคดีเฮงๆร่ำรวยกันทุกท่านทุกคนมาติดตาม2ตัวล่างตรงอีกสูตรนะคะสวัสดีค่ะ